สวัสดีค่ะร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะแม่ค้าเองค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าก็จะมา บอกลูกค้านิดนึงนะคะเนื่องด้วยยางค่ะยางนอกของเรานะคะแบรนด์สมใจนะคะ X1 นะคะสีดำ14 มิลนะคะ ตอนนี้ของขาดชั่วขณะนะคะ เราก็มีตัวนี้มาแทนนะคะตัวนี้ค่ะแต่ว่าเป็นสีเทานะคะตัวนี้เราไม่ได้ตีโลโก้นะคะเนื้อยางเหมือนกันทุกประการเลยนะคะ เส้นละ120ค่ะ120 บาทค่ะขอบบางยางหนายางยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะคะ14 มิลรูใน6 มิลนะคะตัวนี้ไม่ตีโลโก้นะคะทำสีเทาค่ะ สนใจก็ทักมาถามได้นะคะเนื้อยางเหมือนกันทุกประการไม่ตีโลโก้นะคะเป็นตัวนี้ก็คือจริงๆเราทำสีดำค่ะพอดีว่าโรงงานทำผิดสีเราก็เลย รับจบมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มากระจายในราคาที่ย่อมเยาให้กับหลายๆคนนะคะสนใจก็ทักมาถามได้สินค้าพร้อมส่งนะคะไม่ต้องรอนานมีบริการเก็บเงินปลายทางตัวนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ซื้อกับทางร้านซื้อกับทางตัวแทนก็ได้นะคะตัวแทนเขาบางเจ้าเขาก็นำไปจัดจำหน่ายเหมือนกันนะคะขอบบางยางหนาเนื้อใสนะคะตัวนี้ก็มีขีบขาวนะคะเรียกได้ว่า3ชั้นเลยนะคะสนใจก็ทักมาถามได้นะคะส่วน15ที่เป็นสีดำนะคะ14สมใจ X1 นะคะเนื้อใสนะคะก็ไม่นานค่ะเร็วๆนี้เดี๋ยวมีเข้าส่วนใครที่ร้อนใจอยากจะใช้ไปก่อนนะคะก็ตัวนี้ไปเลยค่ะเหมือนกันทุกประการถูกด้วยสนใจก็ทักมาถามได้เลยนะคะ โอเคฝากไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ